สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับวันนี้เป็นยังไงเนาะวันนี้ แม่ลูกแม่ลูก
ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ครับเหล่มาติด
เล่หัวล้น
เหล่ติดเหล่มาจากหน่อยนะครับ ค่าจะบาทนะครับผมแบบนี้
ค่าเช่าสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับลูกตัวเมียนะครับ
ตัวเมีย ลูกหัวก็ได้ทิปก็บุ
อ่าลูกหัวตะออกนี่มันนะครับแม่เล่ลูกมันนะครับ แม่เล่ลูกมันเล่นะครับนะครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้านะคมหนึ่งจะบาทนะครับ
ผมนี่กับแม่นครับลูกเถิก
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูก
ค่าจะบาทนะครับ
สิบแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกแรกครับนะครับนะครับโอ้โหลูกแรกครับนะครับ
หมื่นหมื่นแปดพันห้าร้อย
เครื่องเหลืองนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับนะครับวัวจ่อยวัวผอมนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับเปียกไปไปไปหมดแล้วอืมอ้วนหัว <laughs> ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหกครับ
ศูนย์เจ็ดสองหกนะครับสนใจโทรมาสอบถามกันนะครับนะครับครับส่งความนะครับโทรมาสอบถามกันนะครับอาคมถูกๆนะครับอาคมถูกๆนะครับผอมๆนะครับราคาเบาๆนะครับครับเบาๆนะครับวัวเลี้ยงนะครับไปขุนเอาเนาะไปขุนเอามานำกันเนาะมานำกันเนาะมานำกันคอกเดียวกันครับเนี่ย
บริการส่งให้ฟรีครับ ฮะ
มานำกันคอกคอกเดียวกันไหม
คอกเดียวกันคอกเดียวกัน
คอกเดียวกันนี่โคมสามค่าจักบาทนี่ครับ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วได้ขายแล้วไปไหนนะครับน้องนะว่าขายหมดแล้วปลามันว่ามันขายหมดแล้วโคมสามมันนะยกคอกเลย <laughs> ขายหมดแล้วใช่ไหมมีงัวงามงัวพวกนี้ทายไปหมู่บ้านนี่นะถามยางเลาะเบิ่งไปเช็คราคางัวโคมแม่ลูกนะนี่มีงัวงามอยู่เนี่ยป่ามันกำลังซื้องัวงามกันอยู่นี่ร้อย
ร้อยบ่จนไปให้
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะงัวสาวหัวโล้นพร้อมนะครับแดงดีนะครับเครื่องดำๆนะนมซีผมสวยอยู่เป็นต่อราคากันอยู่
ไปเฮ็ดมูลนี่ซื้อดอกข่อยบ่ขายดอก
มันสิได้กัน
ซื้อซะผู้สามพันเงินบ่ถึงบ่ข่อย
อืมเท่าไหร่กันมีซื้อกัน
รับอยู่ดอก
น่ารักเลย ได้กันมั้ง ได้กันไหมครับ
ยังจ้าบ่ได้ได้กัน
โอ้อยากจะบาทนะครับเปิดไว้
สองหมื่นเจ็ดจ้า
เศร้าเจ็ดนะครับ เปิดไว้เศร้าเจ็ดนะครับ ครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับเพิ่นเปิดไว้เศร้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นต่อกันเลยนะครับ ให้เพิ่นต่อกันอยู่นะครับคุณ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับสาวนะครับ อืม ครับเพิ่นต่อราคากันปล่อยเพิ่นต่อกันนะครับเพิ่นสิซื้อสิขายกันนะครับ แม่ลูก แม่ลูก
แม่ดูครับไปครับ
จักบาทครับแม่ลูก
แม่ดูนี่เศร้าเก้าครับไป
สองหมื่นเก้าพันนะครับ เครื่องดำนะครับเข้าบดนะครับออกบดบดยังไงนะครับดำอมนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ครับลูกสูงร้อยยี่ยี่ห้าอยู่หรอกนะร้อยยี่สิบบวกนะครับ นะครับร้อยยี่สิบบวกแม่ยาวดีนะครับ ครับ ลูกแรกที่ดอกนะครับนะครับเบื้องเขานะครับเขาบ้านใดอยู่ อ่ะอันนี้สาวใหญ่อยู่ครับ สาวใหญ่ครับสาวท้องแรกนะครับสาวท้องแรกนะครับอ่าเบื้องเขาบ้านได้แตกอยู่นะครับเขาบ้านได้แตกกว่างนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก นะครับ เครื่องดำๆนะครับ ครับ ครับ ค่าจังหวัดนะครับสาวนี่
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เก้าแปดหกห้า
เก้าแปดหกห้านังสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ครับเอานะครับ สาวท้องแรกนะครับสาวท้องแรกเนาะ
ค่ะกับประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดว่าท่านได้มีแนวอยู่แนวกินนะคะ
ไม่ใช่ได้กันมั้ง
ร้านในห้อยเพิ่งเพิ่นก็มีเนื้องัวสด ให้บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะกิโลละสองร้อยสามสิบบาทนะคะท่านใดสนใจกะมาเบิ่งอยู่ร้านได้เลยนะคะ
อืม อ่ะนะครับ เนื้องัว
ตอนนี้เหลือหลายกิโลอยู่ค่ะ
ทางสมเด็จก็นะครับเนื้องัวทางสมเด็จก็ร้อยสองร้อยสามสิบอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเนาะซื้องัวควายแล้วนะคะบ่มีรถกลับนะคะ
สองร้อยสามสิบ
กะมาแจ้งกองอำนวยการประชาสัมพันธ์ให้ได้นะคะเพราะว่าในตลาด
เนื้องามอยู่นะ มันจะได้กันยัง มันขาดกันยังยัง
มีรถรอให้บริการพ่อแม่พี่น้องหลายคันอยู่นะคะ
นะ สองหมื่นสามสองหมื่นสี่นะเพิ่นขาดกันอยู่นะครับ
สำหรับในตลาดงัวเฮานะคะก็มีร้านค้านะคะ
เพิ่นยังขาดกันอยู่สามพันนะครับ
บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านเสื้อผ้า
เรื่อง
ร้านอาหารวัวอาหารควายนะคะ มีหลายร้านนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ก็เข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ
อืม เรื่องส่งนี่เพิ่นสิเอากันได้อยู่นี่แล้วนะ
ใบซื้อขายนะคะก็คือเฮ็ดฟรีนะคะท่านใดซื้อขายแล้ว
อืม
ก็มาเฮ็ดไว้เป็นหลักฐานนะคะ ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ สามพันกับสองพัน ตัวละสามพัน
หมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสาม สองเศร้าหก แม่ลูกลูกตัวแม่ข้างใน เปิด อืมได้ราคากันบ่นะ
ขายบ่งัว ขอกันไม่ซื้อนี่ค่าห้าร้อย
อืม
เอา
อืม
เดี๋ยวรถ ขาย เคยซื้อเคยขาย
<coughs> อืม อ่า เศร้าสี่ห้าร้อยเปิดบ้านได้กันนะครับ ในห้อยเพิ่นตีราคากันนะครับ เดี๋ยวมีภาพไป
พ่อแม่มัน
เครื่องดำอมนะครับแม่ แต่ว่าเอาลูกงามๆ นะครับโคมแบบนี้นะครับซื้อเศร้าสี่ห้าร้อย ครับ
มองเอาเลยไป คนเลย
เอา ขาดกันอยู่ ขาดกันอยู่ห้าร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ขาดกันอยู่ห้าร้อยนะครับ อืม
อันอันอันผมมึง
เด็กน้อยจะบาทครับเด็กน้อย
ฮะ ว่ามือหนึ่ง
ว่าให้ ว่าให้ว่าให้ <laughs> สาวน้อยมันว่าเปิดหมื่นหนึ่ง <laughs> สูงร้อยยี่สิบห้านะครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้า
เครื่องดำอยู่แม่ลูกจะบาทครับแม่ลูก
เออวันนี้ สองหมื่น
สองหมื่นแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับลูกแรกนะครับ หัวลูกแรกนะครับเครื่องเหลืองนะครับ เหลืองอมนะครับน้ำนมดีนะครับ สองหมื่นนะครับเอา ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
สี่แปดสองเก้า
สี่แปดสองเก้าสนใจต้องมาสอบถามเรื่องนี้ครับแม่ลูก อืม พุ่นนะครับทางรอยเนื้อเพิ่นหนาแน่นนะมื้อนี้ครับ ครับ แดดออกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้รอยเนื้อใส่ใหญ่หลายอยู่นะครับ รอย
ครบเดียวก็ได้
รุ่นนี้
กันบ่ให้ก็บ่เอาละ บ่เอาละกันบ่ให้เต็มเต็มละ
บรรยากาศ
ขาย
บรรยากาศซื้อขายจ่ายเงินนะครับ